อุ้ยยักยอกทรัพย์เข้าไม่ได้เลย
ไม่ใช่มาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาจะเขาจะ
มาเมื่อไหร่ปุ๊บจับเลย ใช่
มาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เขาจะยังไม่ให้เข้าเมืองเขาจะให้เข้าห้องเพื่อสอบสวนว่าจริงเท็จเป็นอย่างไร
โอ้
อ่าแต่เขาไม่ได้จับนะอ่า
อ๋อสอบสวนเลย
เขาไม่ได้เขาสอบสวนเฉยๆว่า คุณเคยถูก เรื่องนี้ จะยังไง นาโนแจ้งหนึ่งสองได้ไหมไม่ได้ครับ หนึ่งสองคุ้มครองเฉพาะในประเทศไทย
ราชอาณาจักรไทยค่ะ
เท่านั้น
อีนุ่นจะเป็นคนแจกให้พี่ดีไหม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เร็ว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 ทุกคนรีบไปกดก่อน
ไม่งั้นใช่ปะ คนที่ซื้อมาด้วย
บอกบอกบอกคุณพี่บอกคุณพิชิตว่าต้องไปแจ้งความนะถ้าทางที่ดีเนี่ยพี่แนะนำว่า
บัตรซื้อถูกกระสุน
แจ้งแจ้ง อ่าเดี๋ยวคุยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวบอกสถานที่ฮะเพราะมีตำรวจยื่นความจำนงมาให้ อยากตบอีนาโนมากเอาสิฮะเดี๋ยวออกค่าปรับให้ <laughs> ไปกดเร็วๆทุกคนกดก่อนเร็วของเรามันจริงจังอยู่แล้วเธอ มาจะลงแล้วนะ เร็วๆเซรั่ม เซรั่ม เซรั่ม เซรั่มสวิตอีกห้าขวดในราคาห้าสิบเจ็ดบาทต้องบอกเบาๆอายเขา มันถูกมาก
แล้วนี่ทำไมถึงอยากทำถึง เออไม่จะ
หนูอยากตบอีงูพิษอ่ะเดี๋ยวเรียกมาอยากตบ เดี๋ยวออกค่าปรับให้ สงครามจบ นางงามก็ต้องจบชีวิตตามสงครามไปด้วย <laughs> บอกไว้ก่อน ดีใจที่เลิกสู้รบกันอันนี้เรื่องจริง
ขอโทษ
ห้าสี่สามสองหนึ่งไปเอาเซรั่มไปสุดเลยไปเซรั่มสุดเลย ห้าสิบเจ็ดบาทสุดก่อนเร็ว
ไม่มีค่ะที่นี่ไม่มีน้ำพริก
ไปเร็ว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 
เสื้ออยู่ที่นี่หมดนะ
มาเร็ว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  อ้าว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 จะลงไลน์แล้วนะ แล้วอย่ามาเสียใจนะเอาน้ำพริกไป เอาน้ำพริกไปเร็วๆทุกคนอย่ามาซื้อช้านะห้าสิบเก้าบาท
โปรโมชั่นมันหมด
เที่ยวหน้าไม่ขายแล้วนะน้ำพงน้ำพริกพวกนี้ อย่าทำเป็นรักเดียวมันหลง เร็วทุกคนห้าโมงสิบเอ็ดนาทีแล้ว
ไม่เขาจะเอาวันนี้เหรอคะ
<laughs>
วันจันทร์
นาโนเหรอเรียกชื่อมันไปตรงๆเลย เดี๋ยวเชิญนาโนมาเที่ยวสุขุมวิทสิบเอ็ด
หรือว่าเขาจะเอาวัน วันที่ วันเขา
เร็วทุกคนเอาน้ำพริกไปน้ำพริกไป จบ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 น้ำพริกไป ราคานี้ ต้องซื้อกันคนละสักสี่กระปุกเป็นไง อย่าลืมซื้อเซรั่มไปฝากนาโนด้วยนะ โอ้แต่นาโนมันต้องทำหลายอย่างอ่ะ มีปัญหาที่เส้นผมอีกมีปัญหาที่เซรั่มมีปัญหาที่ฟิ ฟิลเลอร์ที่ปากอีก มีปัญหาที่ฟันอีก ฟันดูสกปรก ฟันล่างดูไม่วีเนียอีก โอ๊ย ต้องมาซื้อแชมพูอาบน้ำให้นางอีกแชมพูสระผม
คือไม่งั้นน่ะบัตรเครดิตก็คือจะต้อง
มีปัญหาที่สมอง
แล้วให้น้องแจกในสิทธิ์
ทุกคน
ทำตะกร้าไว้สองอัน
ไปเกิดใหม่เหรออุ้ยไปเกิดใหม่ไม่ได้ตายแล้วเกิดไม่ได้คนนี้ตายแล้วเกิดไม่ได้ตกนรกเลย แต่อยากอยากอยากให้นางเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะเพราะว่า เวลาเราต้องการพรีเซนเตอร์เราจะหาคนที่มีปัญหาสิ่งเหล่านั้นก่อนเพื่อมาทำให้ before after นาง before ได้ทุกอย่างจริงๆนะ หัวจดเท้า ทุกคนรีบกดตะกร้า นางเป็นผู้หญิงที่ดูว่า นางนางเป็นคนแบบ นางเป็นคนโอเคนะเราพูดถึงความโอเคเนาะเพราะนางเป็นคนชัดเจนอะ ข้างในเป็นไงข้างนอกก็เป็นอย่างนั้นข้างนอกเป็นยังไงข้างในก็เป็นอย่างนั้นข้างนอกสกปรกข้างในจิตใจก็สกปรก <laughs> ตรงไปตรงมา ไม่ซับซ้อนไม่ต้องแปลเยอะ ข้างนอกดูสกปรกข้างในก็ดูสกปรกสกปรก ทุกคนไปกดตะกร้า
แต่มันคือไม่ได้บอกอะไร คือตอนนี้มีแค่ลิสต์
ไม่ซับซ้อนแม้กระทั่งเล็บยังสกปรกเลย ขนาดทาเล็บแล้วนะ เห็นเล็บโผล่มา เหมือนเล็บพวกนั้นนะ ทุกคน ไปเอาน้ำพริกอุ้ยไม่เอาดีกว่า อุ้ยมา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 เซรั่มเซรั่มตรง เซรั่มเซรั่มสวิตเอา ไปอีกสิบห้า ขวด ใช่เล็บสกปรกเนาะ เล็บสกปรกอ่ะต่อให้ทาสีเล็บแต่มันสกปรกคือ ข้างๆถลอกเขอะขะ สงสัยแบบกัดเล็บด้วยไง แล้วน้ำลายมันไปโดนเล็บ แล้วเวลาเล็บมันขึ้นมาแล้วมันก็สีมันก็หายไปอ่ะ ดูสกปรกอ่ะ
ต้องเขาติดกัน
เคยดูทองเนื้อก้าวอ่ะลำยองอ่ะยังดูดีกว่าเยอะเลยอ่ะยิ่งกว่าลำยองอ่ะ เร็วทุกคนกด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 
ไม่หรือว่าจะไม่ใช่
ถ้าเป็นฝ้าหนักๆใช้นี่ ไปกดตะกร้าหมายเลข หมายเลขสามเอาไป เอาไปสี่ขวดทาตรงที่เป็นฝ้าหนักๆเลย เร็วทาตรงที่เป็นฝ้าหนักๆเลย
ไม่เป็นไรพี่เตรียม
สามวันจาง
งั้นเอาแค่ไอ้นี่
ลำยองอ่ะ แสดงออกมาแล้วแบบว่าแย่แล้วไอ้นี้แย่กว่าอีกแต่ลำยองนี่คือเขาแย่เพราะเขาแต่งไง แต่งหน้าแต่งอะไรแบบทำให้มันแย่นักแสดง แต่อันนี้แบบ มันแย่โดยกำพืดไงนึกออกกำพืด ใดๆคือ จิ้งจกทำเป็นโลกสวยรับไม่ได้มาว่าผู้นำทุย <laughs> ทุย พิชชี่เวลาเมืองไทยมาเมืองไทยก็ด่าผู้นำ ด่าผู้นำฉ่ำพิชชี่เนี่ยด่า ฮุนเซนฉ่ำ เล่าเรื่องว่าฮุนเซนมีเมียน้อยเยอะแยะให้ผมฟัง ฉ่ำ เพราะผมเคยสงสัยว่าทำไมแบบฮุนเซนมีอำนาจเยอะ โอ้ยบอส ใครขัดใจเข้าไม่ได้หรอกเขาเป็นเจ้าของทุกอย่าง สถานีโทรทัศน์ธุรกิจทุกธุรกิจ เขาเป็นหมด ใครๆก็ยอมเขาผู้หญิงทุกคนก็อยากเป็นเมียเขาเมียเขาเมียน้อยเยอะมาก ฉ่ำ ก็เขาเป็น สมัยก่อนที่ร่วมกันฆ่าคนขแมร์อืมฉ่ำ แหม ตอนเนี้ย แล้วขอโทษนะจิ้งจก คนที่เริ่มทุเรศก่อนนะครับผู้นำมึง ไม่ใช่ผู้นำกู มีผู้นำที่ไหนในโลกที่เขาอัดคลิป มีผู้นำคนไหนในโลก ในโลกเนี้ยที่มีมาก่อนที่เขาอัดคลิปคุยกันระหว่างนายกรัฐมนตรี แล้วเอามาปล่อย มีผู้นำคนไหนในโลกเขาทำกัน ถามมึงนิดนึงนะเริ่มต้นจากใคร ถามก่อน เราไม่ได้สนใจหรอกว่าผู้นำ มันจะคืออะไรนะผิดถูกเดี๋ยวว่ากันแต่มารยาทเนี่ย ใครแบบนี้ใครเคยทำมาก่อนในโลก คุณตอบก่อน ทุกคนไปกดตะกร้าตอบก่อน เอาเซรั่มสวิตเซอร์แลนด์ไป ใครมา มีใครเคยทำแบบนี้มาก่อนพูดถึงเรื่องการอัดคลิปอย่างเดียวนะไม่ได้พูดถึงว่า ฮุนเซนถูกหรือ ไทยถูกไทยผิดไม่ได้พูด มารยาทอย่างเงี้ยมีประเทศแกประเทศเดียวผู้นำเขาทำการ แล้วก็เอามาปล่อยแล้วก็ขู่ปล่อยขู่ปล่อยขู่ปล่อยมีหลายเวอร์ชั่นบ้าเปล่า เพี้ยนเปล่า แล้วก็แทรกแซงการเมือง มาพูดว่าอีกสองเดือนจะเปลี่ยนนายกอีกนายกประเทศไทยเดี๋ยวจะเปลี่ยนเมื่อนั้นเมื่อนี้เมื่อไม่มีใครเขาทำกัน ไม่มีใครเขาทำกัน ในโลกใบนี้ไม่มีใครเขาทำกันผู้นำไม่มีใครเขาทำกันมีผู้มึงผู้นำมึงทำไง พิชชี่ กูถึงด่าไง ถ้าผู้ผู้นำมึงมีมารยาทไม่มีใครเขาด่าหรอก
เดี๋ยวหนูไปดูให้ว่าตั้ง
แล้วยังไม่หยุดอีก ยังไปเรื่อยไปเปื่อยทำ fake news ข่มขู่ แหมมาขู่มีผู้นำประเทศไหนวะขู่ว่ามีอาวุธยิงมาทีเดียวมาถึงกรุงเทพอ่ะ ก็มีผู้นำมึงนั่นแหละเออมึงบ้าเปล่ะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องมาต่อเนื่องกูถึงด่าเข้าใจไหม มาด่าผู้นำมึง อืม กูไม่ใช่ด่าคนเดียวมึงก็ด่าเขาตอนมึงมาเมืองไทยกูก็ไม่ว่านะ แต่การจะด่าเขาเนี่ยมันต้องมีสาเหตุเนี่ยสาเหตุทั้งหมดเนี่ยสมควรถูกด่า ว้าวกชเบลมาแล้ว เฮงเฮงปังปังกชเบล <laughs> กูถึงด่าแหมรับไม่ได้สละสิทธิ์ไม่มาแล้วไม่มาเรื่องมึง <laughs> ที่ที่ที่ ที่สละสิทธิ์รับไม่ได้ที่มาด่าผู้นำ รับไม่ได้มึงก็ไปเป็นเมียน้อยเขาอีกคนนึงหรือไม่ก็ไปเป็นทหารไปหรือไม่ก็เป็นอะไรนะโฆษกเขาชื่ออะไรนะ
มาลี
เออหรือไม่มึงก็ไปขอต่อคิวมาลีอีกคนนึงไป อืมไปกินให้อ้วนๆเหมือนมาลีก่อนไป แต่มันก็ไม่มีหรอกให้ไม่ไปเล่นละครเถอะ ตอนละสองพัน ไปเร็วๆกดตะกร้า กดตะกร้ากดตะกร้า กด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  ทุกคนเร็วๆอ่ะ ห้าขวดสุดท้ายนะจ๊ะเซรั่มเปลี่ยนผิวหน้าคุณจากผิวหน้ายับเยินหมองคล้ำสิวฝ้ากระ จุดด่างดำให้กลายเป็นผิวสว่างขาวใส ดูมีราคาดูมีออร่า ดูปังมอบสายสะพายมีไลฟ์ครับ นางพิชชี่มาไหมคะสรุปเขาถอนตัวจาก MissUniverse ไปแล้วเนี่ย
เขาถอนแล้วนี่คะ
เขาก็คงไม่ได้มาเพราะเขาไม่ได้ประกวดแล้วผู้ชนะจะได้มา Welcome anyone
อันนี้สีไหนบอกนะสีครีม
ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนแล้วเหลือ
นี่ไง คือสวีพี
ห้าขวดสุดท้าย love love
มันกี่เอ็ม แอล
love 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 love
มันก็ใหญ่อยู่นะ
ทุกคน หนึ่งพันสามร้อย คนดูปะ ไปกดตะกร้าก่อนเร็วทุกคนไปกดตะกร้า
ตกเพราะว่าอีจอมสันนี้ไปนี่
ทุกคน
จอมสันเนี่ย
เซรั่มสวิตของเราโคตรดีเลยอะ
ซื้อยังไง
หรือว่าไงไปประกวด ให้มา
บอกหักมัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครหักมึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเพ้อ
ใช่มัน
ไม่มีคนถามว่าพี่ชี่บอกว่าตอนอยู่ในสัญญาหักมัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ เอาสัญญามาเปิดกันเลยไหม
อ่านหนังสือหรือออก
เอาสัญญามาเปิดอ่านหนังสือออกเปล่าวะ
อ่านหนังสือออกหรือเปล่าตัวเอง
บอกมันสิถ้ามีในสัญญาว่าหัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กูให้บริษัทมึงเลยแต่ถ้ามันไม่ใช่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากราบตีนกูนี่ ขอทีเดียว ถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะ ถ้ากูหักมึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัญญากลางมานะฮะ ถ้ามี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กูยกบริษัท MGI ให้มึงเลยไม่เป็นเจ้าของ ฟรีแต่ถ้าไม่มีนะ หรือเปิดมาไม่ใช่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กราบตีนกูหนึ่งที แล้วกูจะไม่ยกตีนให้โดนหน้ามึงด้วยกูจะระวังเพราะกูกลัวเลอะ <laughs>
เอ๊ะมันต้องทำยังไง
ส้น ไม่ก็คือถ้าเป็นคนอื่นมาโผล่อาจจะเผลอเอาตีนถีบหน้าไงแต่เราจะต้องระวังคือไม่ให้ตีนโดนหน้ามันเพราะกลัวเลอะ
อ่าใช่ กลัว เชื้อ นาโน่และสกปรกจนติ
ก็นางเป็นคนใส่ไฟนี่ไงคนบอก ลาโมซ่านางพูดอย่างเงี้ย ก็คนพูดแบบนี้ต้องเจอแบบเนี้ยเหมือนบอกว่ารับไม่ได้เพราะมาว่าผู้นำก็มึงไม่รู้จักรู้ว่าผู้นำมึงแบบเลวนรกขนาดไหนที่มาก้าวก่ายการเมืองประเทศไทยมาอัดคลิปผู้นำกูแล้วก็มาพูดจาเพ้อเจ้อแล้วก็ท้าตีท้าต่อยทุกวันแล้วอยู่ๆก็ลุกขึ้นมาพูดว่า กัมพูชามีอาวุธยิงทีเดียวถึงกรุงเทพบ้าเปล่ามึงข่มขู่ทางการเมืองทางวาจาและเตรียมข่มขู่ทางสงครามแล้วจะให้เราอยู่เฉยๆว่าไม่ได้อีก เรื่องมึง <laughs> เรื่องมึง ทุกคนรีบไปกดตะกร้าให้กำลังใจก่อนเรื่องมึง กูจะว่ามึงไม่ไม่มาก็เรื่องของมึง แต่มึงไม่ต้องเอาเหตุผลนี้มาหรอกที่มึงไม่ให้มาจริงๆอะกูบอกให้มาเนี่ยมึงก็ถูกตำรวจรวบ เพราะว่า ลำปางลำพูนเนี่ย เขาแจ้งความ ยักยอกทรัพย์ เป็นอาญา โอเค
โอ้โห
มึงจะมงทันทีที่ผ่านตม อีพวกสิบแปดมงกุฎ เออสมบูรณ์แบบเลยนะ สิบแปดมงกุฎจะขี้โกหกใส่ความขี้โกง ครบละครบละสิบแปดมงกุฎ แหมมาหาว่าบริษัทเราหัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครจะทำงานกับบริษัทเราได้ อีบ้า นี่มึงถามจริงๆ เอาสติอะไรมาคิด บริษัทมหาชนเขามีบริบทที่ชัดเจน
ก็เลยไม่รู้เรื่อง
อ๋อภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก
ไม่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 ใช่ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก นางทำพูดอะไรก็ได้ที่ทำให้คนเราแย่ โดยปราศจากข้อเท็จจริง ทุกคนรีบไปกดตะกร้าหน่อยเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ มันเป็นแบบนั้นก็นี่ไง เอาเอาสัญญามาดูสิอยู่ที่เขาสัญญาที่ผมก็มี ถ้าถ้าหัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เชิญฮะ เอาสมบัติผมไปให้หมดผมให้คุณ
เมเดทอรี่เลยคือ
นี่เอาปาเต้ไปด้วยหนู เอาปาเต้เรือนนี้ไปด้วยอ่าเอาไปให้หมด
ขึ้นเครื่องบินกลับมา
แต่ถ้ามันไม่ใช่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเท่ากับคนอื่นๆเขา
อย่าอย่าประมาท
กราบตีนนี่
อันนั้นลืม
แล้วลาออกจากความเป็นคนซะ อืม เป็นหมาก็ไม่ได้หมายังดีกว่าพวกแกเออ เป็นอะไรดีอะนึกไม่ออก เออ สัตว์เซลล์เซลล์เดียวแล้วกันจะได้ไม่ต้องสืบพันธุ์โอ้ยได้เดี๋ยวแบ่งตัวอีกสัตว์เซลล์เดียว
เดี๋ยวแตกมาเป็นสปอร์นี่ลำบากเลยเยอะ
เพราะสัตว์เซลล์เดียวเนี่ย ธรรมชาติให้แบ่งตัวได้ แตกตัวได้ พยาธิก็ไม่ได้ เอามงคืนไหมไม่ต้องเอาหรอกให้มันไป ถือเป็นให้มันเอาไปเป็นที่ระทึก เก็บไว้เพื่อความเจ็บปวด ใดๆก็คือเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งจะประกาศนะ ลบรูปให้หมดจาก ไอ <coughs> พูดได้แค่นี้ เพราะว่า TikTok รูปเก่าๆที่มีสัญลักษณ์ของ MGI อยู่บนหัวกระบาล ลบให้หมด ถ้าไม่ลบแสดงว่า
ควรจะเลิกอ้างตัวเองว่าเป็นมิสแกรนด์ได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยวออกออกจดหมายออกจดหมายหมด
คุณ
แล้วก็ต้องลบรูปด้วยถ้าไม่ลบแสดงว่า คุณตกเป็นทาสเรา
เวลาแนะนำตัวยังแนะนำว่าเป็นมิสแกรนด์อยู่เลยคุณจะบ้าตาย
คุณยังต้อง
เกลียดเราแต่ยังมาแนะนำตัวเองว่าเป็นมิสแกรนด์บ้าเปล่า
<laughs> ถ้านาโนปล่อยไม่เถอะเพราะว่า คิดว่ามีปัญหา
ทางสมอง
ใช่มีปัญหากระบวนการความคิดอย่างรุนแรง ยากแก่การพัฒนา มันกลับกันเนี่ยสมองมันกลับมันด่าหลินหลินจบอินเตอร์ธรรมศาสตร์วารสารมันไม่จบอะไรเลยว่าหลินไม่มีการศึกษา <laughs> ต่ำ
พูดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ ก็เนี่ยประเด็นไม่มีการศึกษาคือประเด็นที่จะทำให้หลินโกรธมาก
โอ้ย
แล้วดูสภาพคุณว่าเขา
<laughs> ทำให้หลินโกรธมาก มามึงจบมาจากอะไรวะแคมบริดจ์เหรอ สงสัยจะบิดจริงว่ะ เห็นปากก็ยังบิดอยู่เลยฉีดปากมาด้านแล้วบิดเป็นปากอะไรวะเป็นปากเหี่ยวปากกาอยู่ได้
ว่าก็คือ สภาพ
โอ้ยมันว่าทุกคนมันว่าแบบว่า มันแล้วมันไปว่าแบบเอลซ่าแรงมากเลยอะ แบบประมาณว่าที่เมืองไทยมีแต่เรายังไม่กล้าพูดคำนี้นะโสเพณีอะแต่คำหยาบอะ เออ
เอ้าพี่ปู
ประมาณว่าชิ่งใส่เอลซ่า
ด้วยเหรอ
เอลซ่า
ไม่ก็เขาบอกว่าที่เมืองไทยผู้หญิงมีแต่อันนั้น
เขาบอกมีแต่ไอ้พวกเนี้ยหมายถึงว่าเยอะ เอลซ่าบอกว่า
ไม่ก็รวมพวกเราด้วย
อ่ะอันนี้เอลซ่าเอลซ่าเอลซ่าถามว่าอะไรรู้ไหม เอลซ่าถามว่าที่มึงพูดมาเนี่ย มึงพูดให้ฟังหรืออยากรู้ how to <laughs> มึงจะย้ายมาอยู่แถวนี้หรือเปล่า <laughs> อะไรประมาณนั้นขำมาก
โอ้เอลซ่านี่
เออมึง
เอลซ่านี่ได้ไง
อยากรู้ how to ใช่ป่ะมึงอยากรู้ how to ใช่ไหม แล้วเอลซ่าพูดแบบ พูดแบบสบายอ่ะ แต่งหน้าไป หนูแบบ อันนี้หนูบอกให้ฟังเบาเฉยๆหรือหนูอยากรู้ how to หรือยังไงหนูถ้าอยากรู้ how to ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนรีบไปกดตะกร้ากันก่อนเร็ว ไปวันนี้ขายถูกสุดชีวิตเลยป่ะเอาเซรั่มทองคำไปก่อน เซรั่มสวิตเซอร์แลนด์ปังสุดปังเร็วทุกคน เอายี่สิบขวดทุกคนนะขอยี่สิบขวด ห้าสี่สามสองหนึ่ง แหมหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ทำให้กูโกรธมากใช้คำว่ากู ใครจะทำงานด้วยหักโหดมากหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ <sighs> ท้อใจ ท้อใจ เหมือนเหมือนที่เราไปที่ท่าเรือเราไม่มีเรือเสร็จแล้วอ่ะนั่งโต๊ะแถลงข่าว พิชชี่ควรจะอยู่เฉยๆไม่ต้องออกแถลงข่าวแต่ก็ไม่ต้องเข้าข้างเราก็ได้อยู่ไปเฉยๆหายไปเลยก็ได้ในฐานะตัวเองเป็น fifth runner up แล้วตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจแต่เสลอไปนั่งแถลงข่าวกับเขา เพื่อแถลงข่าวด่าเราวันที่เรา เดินแฟชั่นโชว์ที่ เนี่ยเอ็มสเฟียเอ็มอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
เอ็มเอ็มเสีย
วันนั้นน่ะตั้งแถลงข่าวเห็นไหมนัดวันเดียวกับเรา และไอ้โต๊ะนี่ แค่เนี้ย แล้วก็นั่งหัวสลอนไอ้เนียดไอ้เนิร์ดอะ บ้าบ้าบอๆอะ แล้วในนั้นพี่ชี่ทำเป็นแบบ ซีเรียสอะ ทำเป็นแบบกรณีซีเรียส ดู คนเรามันเป็นแบบเนี้ย มันน่าจะอยากมีแสงได้ มา เดี๋ยวจัดโรงไฟฟ้าให้มัน ถ้าอยากมีแสงมาเลยเดี๋ยวกูเอาสายไฟเนี่ยลอกเปลือกทองแดงออกแล้วพันรอบตัวเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้แสงเพียบเลยชาร์จไฟในตัวให้เสร็จ <laughs> เอาสายลอกทองแดงแล้วพันรอบตัวแล้วเสียบปลั๊กปุ๊บ หรือไม่ก็มาเลย เดี๋ยวจะพาไปวัดแถวๆไหนก็ได้ เปิด ประตูมาแล้วผลักเข้าไปแล้วบอกเจ้าหน้าที่อ้าวสับสวิตช์ใส่ใส่ไฟใส่แสง <laughs> เดี๋ยวแสงก็มีเปลวแล้วก็ลอยขึ้นไป <laughs> ไม่ต้องกลัวหรอกเพชรปากปลาร้าหน้าเปเขาก็เตรียมรออยู่ไปว่าเพชรปากปลาร้าว่าอีปากขอโทษนะ
ไปว่าเขา
อีปากเบี้ยว
ใช่
อีพิการอีปากเบี้ยว แต่เพชรก็เก่งนะกูพิการที่ปากแต่กูยังมีสมองที่ดี <laughs> ดีกว่ามึงไม่มีพิการทางสมองกู สุดอ่ะ สุดไปก็สุดกลับอ่ะเออ สุดไปก็สุดกลับ
แพ้ทุกกระบวน
<laughs> สวัสดีค่ะ เออเดินยากนิดนึงตีกันไปทั้งทาง ไปด่าไปเขาแบบเหมือนว่าไปดูถูกเขาพิการปากอะไรเงี้ย โอ้ย เดินไปก็ด่ากลับกูพิการปากแต่กูยังพูดแล้วมีประโยชน์
อะไรจ้ะ เออ
ทุกคนเร็วๆ มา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 ทุกคนไปกดเซรั่มตัวนี้มันดีจริงๆวันนี้ขายก็ไม่ได้กำไรอะไรหรอกเอาฮา
หนูอ่ะ หนูไปถามไอ้มันอะไร เพลงไงหนูต้องเตรียม เพลงมันมีด้วยนะ ต้องเตรียมเพลงด้วย
ทุกคนเร็วๆคนละสามขวด
เพลงเพลงที่พี่เจม
เก้าร้อยแปดแล้วเร็วทุกคนขยันนิดนึงห้าสี่สามสองหนึ่งไปเร็วๆ
ไปหาแบบ เพลงที่แบบเอออันอื่นเปิดก็ได้ไม่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่
ไม่กดไม่ซิ่งคืออะไรวะ เชาเชาคืออะไร ไม่กดไม่ซื้อ อ้าวไปไม่ได้ว่าอะไรกันไม่กดติดตามด้วยไปไปไป
คือเราเปิดแล้วพี่เจมส์ไปพี่เจมส์ไปเก็บไปร้านที่มันเด็กไป
ทำอะไรนะ
แล้วทุกคน ป่าอีกห้านาทีผมต้องลงแล้วทุกคนเตรียมเตรียมงานละ
ที่พี่ว่าสั่งมาซื้อได้นะหมอ
กดแล้วเร็วห้าสี่สามสองหนึ่ง
คุณแม่ดูว่า
เซรั่มสวิตเซอร์แลนด์นะบอกเลยนาทีนี้
ไปทำผม
ในตะกร้าผมคือปังสุดถูกสุด
หา reference ให้มัน ได้แหละ หน้ามัน
เขมรพูดไทยเก่งฉ่ำไม่อยากให้เขาพูดไทยเลยอ่ะทุกคน เสียดายภาษาเราอ่ะ ไม่ชอบคนไทยแต่พูดภาษาไทยอ่ะก็แปลกดีเนาะ